Hello my friend on the world, how are you today? I'm fine, I'm fine. Thank you very much my friend. Nice to meet you. Thank you for come enjoy watching my video นะคะ Today I come update นะคะ uh, from I make the color house นะคะ before the yellow นะคะ Today white color <laughs> ไอ้มาเด้อพี่น้องเออมาแล้วสองมืออย่าล้วงกระเป๋านะจ๊ะพี่น้องนะจ๊ะจกออกมาด้วยนะจ๊ะนิ้วกันละครังนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ขวัญใจคนยากคนตลกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> ไอ้นะมึงเห็นยังเยกันจ้านะจ๊ะอ้าวคนตลกมาแล้วก็ให้ดูตลกแล้วนี่พี่น้องนะสวนสองพันไร่อ่าตามที่อัญญาเคยบอกนะจ๊ะเออนะจ๊ะช่วงนี้ไม่ได้ตากปลาเค็มนะจ๊ะเออช่วงนี้ปลูกดอกไม้จ้ะเออปลูกดอกไม้ให้พี่น้องเชยชมนะจ๊ะนี่ดอกไม้อัญญานะจ๊ะเออดอกอะไรไม่รู้นะจ๊ะเออพี่น้องก็ไปตั้งชื่อมันเอาเองนะจ๊ะอืมดอกดำเอ้ยดอกล่ำดอกรวยก็ว่ากันไปจ้ะพี่น้องเออนะจ๊ะดอกทองก็ต้องไปจ่ายกันเราเองนะจ๊ะพี่น้องจ๋าที่ร้านทองนะจ๊ะ <laughs> เอ้ยพออีกแล้วนะจ๊ะนี่พี่น้องมาเขียเขียคอยนะคะหรือมะเขือเทศนะจ๊ะพี่น้องดูมันอยากเกิดอีหลีได้พี่น้องมันเดือแดงใจไว้อยู่เนี่ยอันนี้จ๊ะแดงใจไว้ถูกใจนะร้อนเนื้ออ่อนก็มาฟ้อนหมอลำมาเดือนหกเขาก็มีหมอลำมาโอ้แม่งามคำเขาก็ลำสวยดี <laughs> นะจ๊ะ <coughs> อยากเกิดจะอยากเกิดกลายเป็นไม้ประดับของอัญญาไปเลยจ้ะมะเขือเทศนะจ๊ะอัญญาก็เวลามันเสียพี่น้องนะมันเน่าไปมากอัญญาก็มาโยนใส่กระถางมันก็เลยเกิดนะจ๊ะเออนะจ๊ะมันอยากเกิดจ้ะอัญญาก็อยากเกิดเหมือนกันนะจ๊ะเออนะจ๊ะเออนะจ๊ะนี่เลยพี่น้องนะเออว่านชาละวันหรือว่าว่านหางจระเข้นะจ๊ะ <laughs> ว่านชาละวัน <laughs> ไอ้ว่านชาละวันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะโอเคอ่ะจัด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 นะเออโอเคเดี๋ยววันนี้จะให้ดูนะคะ วันนี้เอออัญญาก็ทาสีเสร็จแล้วนะฮะเฟอร์นิเจอร์ก็ได้อันเดียวพี่น้องนะไม่มีตังค์เออน่าสงสารอ่าเดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะจัดเลยแต่ตอนนี้ชมสวนไปก่อนนะจ๊ะสวนสองพันไร่ของอัญญาใครจะปลูกอะไรก็ปลูกจ้ะปลูกตะคงตะไคร้ก็มาปลูกนะจ๊ะอ่านี่โหระพาฝรั่งนะจ๊ะพี่น้องอ่านะจ๊ะโอ้ยเหนื่อยเออเหนื่อยจริงๆวันนี้จัดอีกจัดอีกนะจ๊ะอ่าดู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 ดอกไม้ค่อยนะอ่า <laughs> อ่าคนมาจากดินบ่เคยลืมกลิ่นความจน ถึงฟ้าบันดลให้ดึงพ้นทางเข็นใจ กี่ปีที่เราจากเงาบ้านนาสู่ฟ้าเมืองไกล เสื้อร้อยเก่าๆกระเป๋าหนึ่งใบกับวุฒิมปลายยังจำได้ดี ถึงในวันนี้ สิ่งที่มีพออยู่สบาย แรงที่เทไปส่งผลให้ยิ้มได้อีกที แต่งตัวได้บ้างเดินห้างได้หน่อยเงินค้างบัญชี ส่งทางบ้านส่งน้องเรียนดีแต่กลิ่นธุลีดินยังติดใจ ความสุขสบายบาดมาลายภาพในความจำข้าวเหนียวส้มตำเป็นแขกประจำกับข้าวยามบ่าย เมืองใหญ่เมืองนี้เป็นเวทีสู้ บ่ได้เป็นที่อยู่ของใจ บ้านเฮาร่มเงาป่าไผ่ยังเป็นจุดหมายที่ใจร่ำหา คนมาจากดิน บ่เคยลืมกลิ่นความจน ยังจำผู้คน ที่ดึงพ้นทางเข็นใจ กลิ่นหอมน้ำใจผู้เคยร่วมทุนบนทางผ่านมา ย้ำเตือนตลอดเวลาให้รู้ตัวว่าก้าวมาจากดินนะจ๊ะ <laughs> นี่ไงพี่น้องนะเออเน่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 พี่น้องนะเออไม่ได้อวดนะพี่น้องนะจะอวดว่าทาสีเองพี่น้องเออ <laughs> เอ้ยมาแล้วก้อย <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะขอบคุณทุกช่องทางเอ้ยทุกช่องทางใจจ้ะที่เข้าชมให้กำลังใจขวัญใจคนยากคนตลกนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะเออ อวดอะไรมึงแหนยาไม่มีอะไรจะอวดหรอกพี่น้องเออนกน้อยนะทำเอ่อทำรังแต่พอตัวพี่น้องนะเออตังค์ไม่มี <laughs> รอรอตังค์ YouTube ก่อนพี่น้องเออยังไม่ได้เลยพี่น้องช่วยดูให้จบหน่อยนะเออ <laughs> เออนะจ๊ะนี่แหละพี่น้องอัญญาก็ทาสีเสร็จแล้วนะคะก็มาอัปเดตให้ดูตามที่บอกนะจ๊ะ แน่เลยพี่น้องใครจะขี่จักรยานนะจ๊ะแต่อัญญาจะขี่เบนซ์นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเออ ชาติหน้าพี่น้องนะเออนี่นะจ๊ะ เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีขาวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอืม อันนี้เป็นอ่ามุมสบายของอ่าอัญญานะจ๊ะพี่น้องจ๋ากับห่านพระคอยนะพี่น้องเออมีฮอดบักอือนะฮะอันนี้เออ เราจะเรียกว่าฟักทองนะจ๊ะฟักทองนะจ๊ะอ่า <laughs> ไอ้ฟักทองนะพี่น้องไม่ใช่ดอกทองดอกทองต้องไปต่อที่ร้านนะจ๊ะเออ เออนี่แหละพี่น้องอัญญาทาเสร็จแล้วนะจ๊ะเออมาอัปเดตให้พี่น้องดูนะจ๊ะเออนี่พี่น้องนะตู้ใหม่ค่อยนะเออซื้อมาเนี่ยสองสองอันชั้นเอ่อชั้นบนกับชั้นล่างนะฮะเอ่อสองอันนี้ก็เกือบห้าร้อยยูโรนะคะพี่น้องเออไม่ได้อวดหรอกพี่น้องนะเออก็มันไม่มีก็เลยต้องซื้อนะพี่น้อง <laughs> สารข่อยเดี๋ยวก็ว่าอยากซื้อแล้วพี่น้องนะเออ เปียงตังนะเออแล้วก็เราก็อยู่แบบพอเพียงนะพี่น้องนะเออ บ้านยาไม่ได้กว้างนะฮะพี่น้องเออเป็นมุมมาพักผ่อนนะฮะนอนกลางวันของอัญญาแล้วจ้าพี่น้องจ๋าหลังจากตอบคอมเมนต์แล้วนะฮะอืม อันนี้มันดึงออกมาได้นะพี่น้องนะเออ ดึงออกได้พับได้นะจ๊ะอืมอันนี้ก็ดึงออกมาเฉยเลยพี่น้องนะ เอออัญญาก็ตอบคอมเมนต์เสร็จเหนื่อยก็พักตรงนี้นะจ๊ะอืม อ่าแค่นี้แหละพี่น้องเนี่ยนี่เลยพี่น้องนะอัญญาจัดดอกไม้สวยป่ะนะจ๊ะเออนะฮะมาดูแจกันของอัญญานะจ๊ะ <laughs> จะว่ามีอย่างนี้พี่น้องฮะครกครกจะครก <laughs> ครกที่ไม่ได้ใช้นะคะเพราะว่าอัญญาเอาสากไปทำไมโครโฟนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเออนะจ๊ะก็เป็นไอเดียอีกหนึ่งไอเดียนะคะข้างในก็จะเป็นข้าวสารนะคะเออข้าวสารมันจะอยู่นานไงแล้วเออมันไม่ผุนะคะเออบางคนก็ใช้โฟมยัดนะคะเออก็ทำไปงั้นแหละพี่น้องนะไม่มีไม่บ่มีหนาเวียกนะพี่น้อง <laughs> ก็ไปซื้อดอกไม้ได้ซ้ำนี่เลยพี่น้องมันแพงนะจ๊ะเออนะจ๊ะอัญญาประหยัดนะอัญญาเนี่ยประหยัดขนาดเลยไหนบอกว่ามึงรวยไงเออบอกอดีตเคยรวยนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้หมดตูดนะจ๊ะเออนะจ๊ะ <coughs> คนตลกอาจมีวาจาไม่สุภาพนะฮะเออเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับการแนะนำนะฮะเพื่อเป็นการตลกขำขันก็หยอดไปหนึ่งผลงานจากน้องต่ายอรไทยนะจ๊ะเออนี่แหละพี่น้องเออมุมสบายของคอยนะฮะเออ <coughs> ไม่ค่อยมีแขกมาไงพี่น้องก็เลยอยู่แต่ครอบครัวก็เลยมีแค่นี้แหละนะอ่านี่ก็โต๊ะกินข้าวเออของลูกๆนะฮะอ่าตอนนี้ก็อยู่คนเดียวเดี๋ยวก็ออกไปรับลูกนะฮะเออนะฮะโอเคนะฮะขอบคุณมากนะจ๊ะพี่น้องจ๋าที่ช่วยดูให้จบนะจ๊ะอืมมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะพูดอ่ะเอกลักษณ์นะคะพี่น้องเออเอกลักษณ์ของอ่าคนบ้านเราคืออะไรอ่ะพี่น้องหวดกับหมอหนึ่ง <laughs> ไอ้นี่ขาดไม่ได้นะพี่น้องนะนี่เลยหวดกับหม้อนึ่งข้าวนะจ๊ะเออโอเคอ่ะให้ดูแล้วนะฮะเออบ้านยาก็จะเป็นครัว built-in แบบนี้แหละพี่น้องนะเออเพราะว่าตอนเราซื้อก็เขามีไว้แล้วนะฮะเออคือเขาไม่ได้ออกนะฮะเออเราก็อยู่ไปนะฮะไม่ต้องซื้อใหม่ซื้อพร้อมบ้านไปเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะเราซื้อบ้านมือสองก็ได้แบบนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรอวดอ้างนะฮะแค่บอกว่าทาสีนะฮะพี่น้องเออไม่ต้องดราม่านะจ๊ะเดี๋ยวอืมอ่านี่แหละพี่น้องอ่าอันนี้ก็พี่น้องบอกเล่นกับใครเนี่ยเนี่ยฮะเออเนี่ยคอยเล่นของพี่น้องนะเออเนี่ยนะเนี่ยกุมารคอยลูกสายคอยนะจ๊ะ <laughs> เอ้ยนะจ๊ะเออนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะยามจนมีแต่คนเว้าใส่ยามได้ขอแน่ผู้บาดวงใจนี่ให้ยิ้มอารวะโอ้ยลูกตาพิมพาไม่ต้องกลัวจนเจ้านายอำนาจเหลือล้นอาจจะเป็นคนจนและขาดเขินเงินทองทรัพย์สินก็มีเหลือกองก็ตู้ขายทองของอัญญาคนเดียวไว้จำนำพี่น้องนะ <laughs> เออนะจ๊ะเอออันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องเออนะจ๊ะอัญญาก็จัดได้เท่าที่เราเออทำได้แหละพี่น้องนะเออเราก็เพิ่งมาอยู่ไม่กี่ปีนะฮะก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะอ่าอัญญาก็ทาเป็นสีขาวหมดนะฮะพี่น้องนะฮะลงไปถึงชั้นล่างนะฮะอ่านั่นแหละพี่น้องเออทาสีขาวหมดหลังละของข่อยนะฮะอ่าทาคนเดียวนะพี่น้องใช้เวลาอยู่ห้าวันเออทั้งหลังเลยพี่น้องนะสามชั้นโอเคนะจ๊ะอ่าไปละ ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของระฆังทุกคน See you in clip my friend นะคะ Thank you very much for come enjoy. Bye bye.